ฮัลโหล สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาหยุดอีกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพาไปย่างเล่นสวนดอกไม้กัน หนาว หนาวบักคักหนึ่ง แต่เดือนนี้มันเป็นเดือนมีนาแม่นบ่ มันบ่มีหิมะลงดอก ก็สิแบบว่าอากาศเย็นๆ กำลังดีเลย เดี๋ยวพาย่างเล่น ไปเบิ่งสวนสาธารณะบ้านนี้ บ้านเขาเจ้า เป็นตาย่างอยู่เด้ เขียวไปเบิดเลย แต่ว่าเย็น <laughs> เย็นจ้อยๆ เฮาสิกลับกล้องจั่งใด ถ่ายรูปก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค โอ้ย ยินเสียงเด็กน้อยแซวแซว โรงเรียนอนุบาล เขาเจ้าก็พากันออกมาย่างเล่นคือกัน คนญี่ปุ่น มื้อนี้มันบ่มีลมเด้จ้ะ อากาศกำลังดี เย็นๆ แบบว่าก็บ่หนาวแฮงสินะ แต่ก็หนาว หนาวอยู่อะ แต่ก็บ่หนาวแฮง เข้าใจบ่ เข้าใจอันเฮาเว้าบ่ <laughs> โอ้ย เว้ากับผีบ้าก็ต้องทำใจเลยเด้อ นี่ คนญี่ปุ่นเขาเจ้าก็ย่างออกกำลังกายคือกัน ย่างออกกำลังในสวนสาธารณะ เดี๋ยวนี้ใบไม้เริ่มผลิแล้วจ้า จักหน่อยดอกซากุระก็ออกละ แต่บางหม่องเห็นเขาเจ้าว่าเริ่มออกแล้วเด้ แต่อยู่แถวๆ หม่องเฮาอยู่น่ะ ยังบ่ทันได้บาน เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักหน่อย ถ้าดอกซากุระบานเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่ง ว้าย เย็นมาก เย็นมาก เริ่มมีลมอ่อนๆ แล้วเดี๋ยวนี้ หนาว ปกติดอกไม้ ตอนที่เฮามาถ่ายช่วงนั้น อ๋อ เริ่มโรยแต่โดนแล้วตัวนี้เนาะ ยังบ่ทันได้ออก แดดก็บ่มีเด้พี่น้อง เบิ่งเปียงแดดบ่มีเด้ แต่ก็เป็นอุ่นๆหน่อยหนึ่ง เย็นๆหน่อยหนึ่ง ผสมผสานกันเลยมื้อนี้ ดีอย่างเดียวบ่มีฝนเนาะ โอ้ย เย็นจ้ะ เย็น เย็นมากจ้ะ เดี๋ยวเฮาเลี้ยวหาตู้กดชานมกินก่อน ชานมอุ่นๆกินก่อน อากาศเย็น เดี๋ยวเฮ็ดให้น้ำมูกเฮาไหล มันไหลออกมาอัตโนมัติเด้ แบบว่าเฮาบ่ได้เป็นหวัด แต่ก็สิเป็นซุคนล่ะเนาะ หนาวเด้นี่ อ้าย มันคนละฟีลแหม ตอนย่างอยู่หม่องเฮ็ดงานกับย่างมาเที่ยว ย่างเบิ่งดอกไม้ ย่างชมสวนจั่งซี้นะ มันคนละฟีล วันหยุดเฮาก็หาหม่องย่างไปเล่นเบิ่งจั่งซี้ล่ะ เก็บประสบการณ์ โดนเฮาสิมีโอกาสได้มา บ่เคยคิดเลยว่าสิได้มาญี่ปุ่น ดีจังเลย มีคนมอบโอกาสให้ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวช่วงตอนไอ้บ่าย 2 บ่าย 3 เดี๋ยวคุณครูก็พาเด็กน้อยออกมาเล่นแถวสนามอีกนี่แล้ว ตอนนี้ที่เฮามาอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงกำลังสิเที่ยงไง เฮาเลยมาบ่สบจังหวะกับ <coughs> หมวดโรงเรียน หมวดเด็กน้อยออกมา เฮาต้องมาเวลานี้แหละ เพราะว่าถ้าเฮามาเวลานั้นแบบ ย้านรบกวนเขาเจ้า <laughs> เจอแล้ว เห็นตู้กดน้ำแล้ว เดี๋ยวไปหาชานมกินก่อน เขาหนาวมากแล้วตอนนี้ ลมพัดหน้าม้าไปอยู่แวะๆ ต้องหาแนวอุ่นๆกินก่อน หนาวเลย <laughs> ไสล่ะ มีบ่น้อ เอ้า ผู้ใดเอาจักรยานมาทิ้งไว้นี่ <laughs> ผู้ใดเอาจักรยานมาทิ้งไว้นี่ นี่เด้ ตู้กดสินค้าอัตโนมัติ มีซ้ำบ่ล่ะ มันมีดอกไม้เนี่ย เดี๋ยวลองกดเบิ่งก่อน ตั้งหม่องใดได้ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวหาหม่องตั้ง หาหม่องวางโทรศัพท์ก่อน ใจเย็นเด้อพี่น้อง ชึบ อยู่บ่ อยู่อยู่ดอก เดี๋ยวมา นี่ เฮาได้มาแล้ว ชานมอุ่นๆ หนาวเนาะ หาแนวอุ่นๆ ตั๊วกิน เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ย ไปหาหม่องนั่งเด้อ บัดนี้ นั่งหม่องโบดๆ นี่แหละ นั่งหม่องแดดๆ มันบ่ได้ แดดมันบ่มี เปื้อนบ่ล่ะ หนาว เบิ่งสวนสาธารณะเขาเจ้า เจ้าเฮ็ดดีดี แปน เขามีคนดูแลตลอดมั้ง คันแม่นอั่นเป็นอิฐเป็นหินแบบเป็นชั้นหลายๆจั่งซี้ก็ บ้านเราก็สิเป็นอั่นอุทยานไปจั่งซั้นล่ะเนาะ บ้านนี้เป็นสวนสาธารณะ ก็สิส่ำๆกันล่ะวะ แต่ว่าเรามาอยู่นี่ได้ 4-5 เดือน บ่ค่อยได้ไปไสแหม เราก็เลยแบบบ่ทันได้เก่งเรื่องเดินทาง บ่ทันได้แบบรู้จักดีปานใดจั่งซี้นะ แต่ว่าเราก็สิอยากให้เห็นนำเรา คือแบบว่า เราไปหม้องใดจั่งซี้ก็ เราก็ได้แชร์ประสบการณ์กันน่ะเนาะ <laughs> ผิดพลาดตรงใดอย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ โอเค คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนแล้วกันจ้า บ๊ายบาย